สวัสดีครับ ชี้เป้าของหรอยกับข้าวดีๆในจังหวัดสตูลกันลาววันนี้ครับ วันนี้เราตะลุยกันที่ตำบลฉลุงนี่เองครับ เอาผักหนอไปกินก่อนนะครับผมกำลังเหนื่อยมากเลยครับ เอาข้าวมาได้แล้วนะครับ <laughs> พี่พัดประพัดชัยแก้ววันนี้นะครับไทย PBS ของเราบุกเลยนะครับ พร้อมกับชาป่าเมืองตะลุยลานข้าวแกงพี่นี่ครับ ไปเลยก็ใครอะไรกันมั่งกับข้าวเรื่อยๆมั่งนะครับ วันนี้ไปบุกร้านพี่นี่กันเลยครับ ร้านพี่นี่นี่อยู่ที่ตำบลฉลุงตรงข้ามวัดดุลยารามนี่เองนะครับ นี่อะไรคะแม่คะอ๋อขนมค่อมค่ะ ขนมสอดไส้ใช่ไหมอ๋อใช่ค่ะ <laughs> นุ่มคอมนุ่มคอมฉลุงน่ากินเลย โอ้ยไม่ก็มากับข้าวพอเม็ดเติมเม็ดเติมนี่พี่นี่ครับพี่นี่กำลังตักข้าวมากินกับข้าวกันร้อยๆนี่คนผมไปหาดใหญ่ผมต้องกินร้านนี้ทุกวันเลยนะครับโอ้ร้อยไม้ก็ร้อยครับอายกล้องจังเลยค่ะไม่ต้องอายครับคนเยอะแยะ มาลูกบ่าวมาลูกบ่าวมาตรงนี้มา เดี๋ยวกล้องเขาอีถ่ายรูป <laughs> โอ้นี่ครับแฟนคลับฮัลโหลที่รักที่รักเอาแกงอะไรครับ แกงอะไรก็ได้ค่ะอ๋อเดี๋ยวพี่เอาสัก10 ถุงพอไหมจะ20 ถุงสิคะ <laughs> ได้20 ถุงก็เอานะ <laughs> แม่ค้าแม่ค้านี่ขายเพื่อแม่ค้านี่ก็เปิดฝาหม้อดูสิคะว่ามีอะไรบ้างของผมเสร็จหรือยังครับ ยังค่ะเสร็จแล้วก็บอกด้วยนะครับ ค่ะตามคิวนะคะ ลูกค้าเยอะ <laughs> นี่ครับลูกค้ารุยสเม็ดนะครับ โอ้มัดเลยไม่แกงโอ้ไม่กล้ายังอีกเยอะเลยค่ะ โอ้เอาสักคลิปตุ้งอีกคลิปตุ้งดิผมเสร็จแล้วครับผมขอตัวกลับก่อนนะครับพอดีผมเหนื่อยจัดเดินครับวันเที่ยงไปเจ้าตูบไปกินข้าวกันห้องห้องตูบก็เหนื่อยห้องห้อง <laughs> มาอย่างแรงได้ <laughs> นี่เมคาไม่ก็มาควันกันเหนื่อยเลยวันนี้นะครับตั้งเนื้อตั้งแกงตักกันไม่ก็มาลูกค้าลุยเม็ดนะครับเอาของผมเสร็จหรือยังครับ ยังค่ะนี่ฉันกำลังขวานเนื้ออยู่ค่ะกลวยขวานเอาเนื้อนี่ <laughs> ขวานเอาเนื้อนิ้ว <laughs> นี่ไปไหนกันล่ะครับ โอ้เสือไปลุยเม็ดดิฉันจะไปหาดใหญ่ค่ะ นี่อาจารย์ขนแกงไปหาดใหญ่นี่เลยตอนนู้นโอ้โหเป็นริบๆทุ่งเลยไม่ก็มาดิฉันขนไปหลายถุงกับลูกสาวชอบค่ะ ลูกสาวบอกว่าต้องกินร้านพี่นีอย่างเดียวนะคะโอ้ยอาจารย์ โอ้โหอาจารย์ซื้อแกงไปหาดใหญ่จังวูเม็ดนี่ไม่ก็มา นี่เดี๋ยวไปถามพี่นี่กันเล่นนะครับ ว่าใครมากี่ปีแล้วอย่างอะไรมั่งเปิดปิดปันพลือเวลา
เปิดมา10 กว่าปีแล้วค่ะ มีแกงพื้นบ้านค่ะ แกงรสชาติดั้งเดิมค่ะ แล้วเขาก็มีขนมโบราณเหมือนเดิมทุกอย่างเลยค่ะ ขนมต้มอะไรข้าวเหนียวอาจจะ
แกงมีเมนูอะไรบ้างที่ขายดี
แกงส้ม แกงเป็ด แกงพุงปลา หมูทอด ที่ขายดีที่สุดนะที่ร้าน
เรารับทำข้าวกล่องอะไรด้วยไหมคะหรือว่าขายเฉพาะเป็นหน้าร้านอย่างเดียว
ไม่ข้าวกล่องไม่ทำแต่ว่าถ้าเป็นข้าวแกงเป็นหม้อๆอ่ะรับทำค่ะ ค่ะ
ร้านที่เราส่วนใหญ่ลูกค้ามาจากขาประจำหรือขาจรคะ
ขาประจำก็มีขาจรก็มีเขาไปแล้วเขากลับมาอีกค่ะ ค่ะค่ะ ในเมืองเยอะในเมืองเยอะ ค่ะค่ะ
ค่ะแล้ววัตถุดิบนี่ก็คือเป็นของในพื้นที่นี้เลย
ค่ะซื้อที่นี่หมดเลยค่ะ ไม่ได้ไปไหนเลย
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
เริ่มแกงก็8 โมงค่ะ ถึงตอนเย็นบ่าย 4ก็เก็บแล้วค่ะ
เปิดทุกวันไหมคะ
ทุกวันยกเว้นติดธุระถึงจะปิดค่ะ
ถ้าเกิดเขาอยากจะสั่งนี่โทรสั่งได้ที่เบอร์อะไรคะหรือว่ายังไง
เบอร์ 0835962249 ค่ะ
ร้านตั้งอยู่ตรงไหนคะ
หน้าวัดฉลุงค่ะ แยก ค่ะ
ชื่อร้านว่า
พี่นีข้าวแกง
ขอบคุณค่ะ
ชี้เป้าของร้อยวันนี้ปีนี้ข้าวแกงตำบลฉลุงครับ ร้อยจริงละนี่